เรื่องของรับขันครับ เคยไปรับขันมาสองครั้ง
โอ้ยขันนะที่หลวงพ่อเนี่ยเต็มกุฏิ
อยากจะไม่เอาแล้วไม่ไม่อย่างนี้นะ
ก็มามาคืนขันที่ท่าน ไปรับที่อื่นเลยมาคืนที่ท่าน
ครับ แล้วตอนนี้ต้องคืนที่ไหนฮะ
ก็คืนที่หลวงพ่อไง
<laughs>
ขันเต็มเลยหลวงพ่อต้องเอาไปแจกพระในวัดนะเอาไปล้างหน้าล้างอะไรพวกนี้
อ๋อ
เอาล้างทงล้างเท้าอะไรสมัยก่อนนะ คือคนรับขันเนี่ย วิธีแก้หลวงพ่อเนี่ยโอ้โคตรง่ายเลย ทุกคนที่ถามได้นะหนูรับขันแล้วหนูจะทำไงเอ้า เวลาผีจะเข้าเองเองก็นึกถึงข้าไง
ครับ
ผีมันจะเข้าเองก็จะมีอาการเองลืมตาดูข้าหรือจับมาเนี่ยมันก็ไปแล้วท่านบอก
การรับขันหมายถึงว่าเราอนุญาตให้วิญญาณผ่านร่างเราได้
ถูก
ทีนี้วิญญาณอะไรก็ไม่รู้ฮะ
ทรง ทรงนั่นน่ะคือสนามบินนั่นแหละ เข้าใจไหม
วิญญาณสามารถหลอกเราได้ไหมนะว่าให้มันเป็นอย่างนี้ให้มันเห็นอย่างนี้อย่างนี้
โอ้ ยวิญญาณมันไม่ไปจากคน อืมพอมันเข้าเรา ข้าคือพระนเรศวร ก็ถูกแล้วไง
ครับ
พูดได้ไง
แต่จริงๆใครไม่รู้
ใครไม่รู้กูก็กูนี่แหละ
วิญญาณซ้อนเราหลอกอีกที
กูเข้าซ้อนมึงนี่แหละแต่กูกูยืมพระนเรศวรมากันแล้วกัน
ครับ
พวกก็เชื่อนะล่ะ
ต้องเอาธูปจี้พระนเรศวรฮะ
ที่ไม่เป็นไรนะตัวถ้าเข้าจริงๆแล้ว
ถ้าเข้าจริง
ไม่เจ็บนะ
แล้วมีคนถามว่า ท่านจะมาเข้าจริงๆเหรอท่านจะมาเข้าเพื่ออะไรอย่างนี้เขาบอกว่า
ท่านท่านไม่มาแต่วิญญาณนะมัน บอกเอง
อ๋อ
เข้าใจไหม
ผีหลอก
ก็ผีน่ะมันหลอกอ่ะ
<laughs> แต่วิญญาณเข้าจริงๆวิญญาณอะไรไม่รู้
ใช่ วิญญาณนะ
แต่วิญญาณก็สามารถทายบอกถูกด้วยนะ
ก็มันเป็นวิญญาณตัว มันรู้แม้กระทั่งเข้าปั๊บเนี่ยเอ้าบ้านเรามีต้นกล้วยหน้าบ้านเนี่ยโอ้โหคนมันก็เชื่อแล้ว
อืม อ๋อ
ก็มันเป็นผีมองเห็นเนี่ย ผีมันเข้าคนน่ะ
โอ้ อันนี้ผีหลอกชัดๆนะ
ผีเขาเรียกว่าแฝงนะรับขันน่ะ แล้วมันสนุกนะ มันรู้ตรงนี้แหละเราว่าเออเองมีผัวสองคนใช่ไหมมีลูกสองเองจะไปหลอกเอานะนี่เนี่ย คนถึงได้เชื่อไง
อื
เชื่อผีไงโอ้โหเจ้าพ่อเก่งมากเลย
ม
ไม่เก่งได้ไงบอกเจ้าพ่องวดหน้ามีอะไรไหม เจ้าพ่อก็อึ้งแล้วตอนเนี้ย <laughs> ถ้าถูกก็ ส่วนใหญ่จะไม่ถูกหรอก ถ้าถูกเจ้าพ่อไอ้คนทรงคงรวยแล้วล่ะ มันมีคนถามหลวงตาสมัยก่อนนะ ตอนที่อยู่ในถ้ำเนี่ย เขาบอกเขาจะไปรับขันดีไหม บอก มีคนชวนไปรับขันหลวงตาก็เลยบอกว่าโอ้โหรับเลยแต่ต้องให้รวยก่อน งวดหน้าเนี่ยบอกงวดหน้าก่อนให้รวยให้มีบ้านมีทรัพย์สักพักเนี่ย ส่งกี่ ทั้งคืนก็ได้ ให้กูให้กูมีบ้านก่อน <laughs> อ้าว อ้าว ก็จริงอ่ะ ถ้างั้นจะไปส่งทำไมล่ะ
ครับ คนที่ให้วิญญาณผ่านร่างตัวเองบ่อยๆมีผลต่อร่างกายไหม
มีฮะบางทีเขาก็กินเหล้านะวิญญาณบางบางวิญญาณ กินเหล้าสูบบุหรี่นะทุก
อืม ครับ คนที่ฝึกกรรมฐานแล้วเพี้ยนหรือเสียสติไปเนื่องจากอะไรครับ
เนื่องจากไปบังคับ บังคับไม่คือบังคับทนในการนั่ง
ครับ
มันไม่สงบจะทน
อืม
ทนเป็นสามสี่ชั่วโมงอ่ะ มันบ่อยๆเนี่ยธาตุมันจะบีบมันจะเบลอ
ครับ
อยู่ในนี่หลายคนอ่ะในอดีตตอนอดีตอ่ะ
แล้วที่บอกว่าเห็นนิมงนิมิตนู่นนี่นั่นองค์นู้นบอกให้ไปทำอย่างนี้องค์นี้บอกให้ไปทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออบอก ถ้าบอกจริงๆอ่ะองค์องค์องค์ขอให้หนูรวยก่อนนะหนูจะไปทำทุกอย่างนะ เอาตรงนี้เป็นหลักเลย
อ๋อ
เอาก็ถูกแล้วล่ะ
อืมครับ
ก็จริง <laughs> หลวงตาเจอมาเยอะไอ้พวกคนทรงเนี่ยทรงจริงก็มีนะจริงนะ สมัยก่อนยังมาถ้ำกันแล้วคนทรงเนี่ย มันมีคนทรงหลายคนที่มาแล้วหลวงตาได้สตังค์อะ อากงสมัยก่อนน่ะมาเลยอากง อากงตัวอ้วนเลยคนทรงอากงอ่ะ หลวงตาก็นึกในใจอากงจริงหรือเปล่าหลอกหรือเปล่าเนี่ย อากงจริงๆต้องบอกร่างเอาสตังค์มาถวายเห็นไหมเนี่ยจะกำลังจะสร้างเนี่ย ฮะพักเดียวนะลึกไปเอาตังมา ถวายหลวงตาสามหมื่นโอ้โห ถ้าหลวงตานึก บอกนี่ทรงจริงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าทรงจริงเนี่ยน้อยก็ได้นะร้อยสองร้อยก็ได้บางบางคนก็ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ทรงดิบ
อ๋อ สองดิบ อ๋อ
รู้เลยว่าทรงดิบ
เหมือนเมาเหมือนเมาดิบเลย
อ้าวถ้าทรงเนี่ยถ้าเรานึกเนี่ยวิญญาณมันก็ต้องรู้ใช่ไหม
ครับ
เออ
อ๋อ นี่ทำทรง
ถ้าทรงดิบมาอย่าอย่าอย่ามานะ หลวงตาขอนะบอกก่อน ขอไอ้ร่างที่ทรงนะ
อืม
ขอไอ้วิญญาณที่ทรงนั่นแหละ
ครับ มี คนถามว่าถ้าอยากสร้างบ้านนะครับ เวลาลงเสาเอกนะครับสามารถเอาพระไปใส่ได้ไหม
ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยลูกพระก็ได้ลูกแก้วก็ได้ เสาเอกมันมีเลยตุ
เสาเอก
ไม่มีหรอก ความคิด ส่วนตัวของหลวงตาว่า หลวงตาในบ้านเนี่ยเสาเอกทุกบ้าน ขาดเสาใดเสาหนึ่งก็ไม่ได้
บ้านพัง
อ๋อบ้านพังเนี่ยมันไม่ครบองค์เสาไหม เพราะนั้นเสามันก็เท่ากันน่ะ เพราะนั้นจะจะลงก็ลงทุกเสาไง
ครับ แล้วเสาตกน้ำมันเนี่ย
โอ้สร้างวัดเนี่ยไม่ไม่เคย ไม่เคยเสาเอกเสาโทไม่เคยเลย เอาเอาตามว่า <laughs> สะดวกมาอะไร
เลิกสะดวก
ประมาณนั้นน่ะ ช่างมันก็ถามมาโอ้ต้อง ต้องไอ้ผูกไอ้ดอกไม้ธูปเทียนหรือเปล่าโอ้ไม่ต้อง สวดจักรพรรดิเลย
เสาจักรพรรดิ
ใช่
แล้วพวกเสาตกน้ำมันนะ
อันนั้นมีจริงเคยไปเช่าบ้านสมัยทำงาน
หลวงตาเคยไปเช่าบ้านที่มีเสาตกน้ำมันอยู่
ถูก ไม่มีใครอยู่ได้นะ
หลวงตาอยู่
แล้วถูกด้วย
โอ้
แต่หลวงตาอยู่เป็นปี
เจออะไรไหม
ก็เจออยู่นะ เจอก็เล่นเลย
ผู้หญิงนะ
อ้าวผู้หญิงดิ ทำไมอ่ะ
เล่นยังไงฮะ
อ้าว ก็เล่นยังไงอ่ะผู้หญิงผู้ชายเขาเล่นกันยังไง
อ๋อนึกว่าสวดมนต์ให้เขาแผ่ให้เขาเนี่ยนะ
ตอนนั้นยังไม่สวด
อ๋อ
ยังไม่ได้สวด
อ๋อ
จะไปเหลือเลย
โอ้โห
ก็อยู่ได้ไงก็อยู่ด้วยกันไงวิญญาณกับมนุษย์คือคือวิญญาณมัน มันไปจากมนุษย์ไง
ครับ
มันก็อยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันนะจ๊ะมานอนด้วยกันก็ได้
อ๋อ
ไม่เป็นไรนี่
สมัยหนุ่มๆหลวงตาหล่อด้วยครับประเด็น
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มันไม่มีใครไปโย
หลวงตาอยู่แล้วก็ย้ายออกไปฮะแล้วเขาตามไปไหมฮะ
ไม่เขาตามไม่ได้ เขาอยู่ที่เสาเขา
มันเพราะเหตุใดทำไมเขาถึงต้องวิญญาณเขาอยู่ที่นี่ที่เดียวไปไหนไม่ได้
มันวิมานเขาบ้านเขา
อืม